ใจมันเพียงดวง ความหมายนะใจหาแต่เจ้า
เดี๋ยวน้องฟ้าไปเช็คเท้ากันนะครับ
หลาย บ่ลืมได้เลย ให้ได้เธอเป็นว่า ที่จะฮักเจ้าบ่ได้สันเดียวเป็นไปบ่ได้ อาวันสองบ่มีหัวใจพี่ยังหมดจากไม่พอให้ฮักสมบัติจากไม่ คือสหัวใจ บ่หมายมา น้อง
เพลงเป็น จิบแมนบ้าน บ้านนี่เล่นไว้มันคอยแต่เบิ่งเพลงของหญิงเด้อ100 ล้านวิวจิบแมนอีหลีบ่
เอา
บ่เลยล่ะ
ผมเป็นพ่อห้าร้อยครับประมาณว่าเยอะที่สุดไหม
เอาอย่าเบื่อลำเพิ่นจะก่อนหนึ่งพวกเพิ่มทั้งคุณเอาอาจารย์ลงศูนย์ลำ
ก็เป็นหลักสิบอ่ะเขาเห็นว่าเป็นหลักสิบล้าน
นั่นแล้ว
เพลินมา
จี้จักสิบซะละ
อ้าว
แล้วไอ้พวกที่มันมาดราม่าเพราะไปคุมร้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวผู้ใดมาผู้ใดมา
อย่างนั้นอย่างนี้
แมนอยู่เขาผลออกมาเป็นยังไงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้ใดมาผู้ใด
เดี๋ยว
ผู้ปักผมดอกไม้อ่ะ
มึงสิรู้ว่าบารมีบอโจ
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง
เป็นแบบไหน
ยืนนึงแม่นเขายืนเมาแมงนอง
มาแล้ว
โอ้วันนี้ใส่เสียงเรียบร้อยแล้วอ่ะ
เขาเห็นอยู่ในช่องหามาเดียวในช่องทีมงานขอบตาดำ
ใส่เรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
คุ้มร่องแม่
เอาให้ลองพักก่อนจะเข้าฟังลำเพลิงจากเบอร์สเตอร์รูดก่อนมา
นี่เวอร์
กีฬา
สารสินในลูกซะกัน
ว่าได้
สารสินในลูกซะ
ว่าได้ อาจารย์เจ้าก่อน
แม่โก
เออ เอา
แม่โก
มาจะเฝ้า
ยายเวอร์ขอสละสิทธิ์
มาเลยมันแม่ผู้หญิงเนี่ย
เวอร์ สารสิทธิ์เวอร์สารสิทธิ์
ยายเวอร์สละสิทธิ์
สารสิทธิ์ อีหลามาแล้วให้เขาลองถ้าผู้เขาเป็นคนหน่อยคนนุ่ม
โอ้ยเอาเอาไทยบ่
จ้ะ
ความคิดนี้
มันที่ไรเกินไป
วาดเวอร์ตัวขึ้นหักลูกหักเต้าแท้ล่ะ
อุ้ยบ่หักจังไหนเนาะ มันหักไปยังไง
คือว่า
มันได้ติ๊บมันก็ให้คอยไหม เออ ไปอีหละไป เดี๋ยวขอเช็คไมค์ก่อนขอเข้าไมค์อุ้งอิงด้วย ดังหรือยัง ดังหรือยัง
ดังแล้วดังระดับ17โลก
ไปไทยหนาครับช่วยไปไทยหนามา
ไมค์ให้อุ้งอิงครับ แบงค์ดูสวิตช์ให้หน่อย
มา
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเสียอุ้งยิงลองจะเพลงหนึ่งได้เลยพี่น้อง
ครับ
สลับกัน
เอาคืนเอาข้างหลังคืนอีกอาจารย์
ครับ
พี่มอนเอาข้างหลังขึ้นอีก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ได้ลอยในน้ำผู้ใดว่ามาหันไหม
เป็นไปยืนพูดด้วยลูก
ผู้ใดเอาลอยให้มาหัน
โอ้โหแต่บอก
บอกคืองามแต่สะดอก
คน
บ่เป็นเขา
ลูก
ผิวอ่ะ
เอาเพลงอะไรลูกเดี๋ยวจะได้เปิด
ลูก ลูกก็ต้องเช็ค
เอาจากบ้านชิวมีอยู่ใน1,000
เพลงอะไรก็ได้ลูกมา อ้าวมาแล้วบานเนี่ยกองทัพหมดมาแล้วบานเนี่ย
ใครอยู่ใครอยู่
วันพี่อะไรใจ
ว่าท่านไหนว่าท่านไหนเปิด
เอาเพลงก็ได้
เออ
พี่น้องกำลังต่อแถวมาก
เอาผู้ใดอยากฟังเอิญหานางเอกหน่อยขอเสียงหน่อย มาอีหลาลองเพลงนี้
ครับกลุ่มปิดวันเดียวก็119 บาทมื้อนี้ครับที่เป็นสารัตครับ
ขอบคุณ FC ที่ให้การต้อนรับครับขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่ให้การต้อนรับซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินทางได้เลยนะครับ
30,000กว่า
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ครับณสนามกีฬาอำเภอจังหวัดเพชรบุรี
คนดัง
แต่ว่า
ตายแล้ว
หมอลำในการนะครับเป็นใหม่ครับต้องบอก
วันนี้ร้านแตกแน่นอนครับพี่น้องแตกแน่วันนี้ นี่เขาบ่นอน
ตามที่ในประกาศนะแต่วันนี้ถือว่าเป็น
อะไรเป็นไง เรียบร้อยแล้ว
นิมิตใหม่นะที่ในงานบันเทิง ที่ทางกำนันแปะคุณทั้งหมด
ติดเลย ว่ามันกินเหรอได้ มันก็เขาวง หน้าประตูครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ย โอ้มาตรฐานแท้ ขอมาขอถ่ายรูปไหมเนี่ยผู้หมอแก้มหมอแม่ โอ้ย เล่าแม่หอมแก้มผู้สาวแม่แม่ เอาตอนไหนเวลา เดี๋ยวผมจะเอารถมาจอด สนามกว้างครับพี่น้องครับคนเครื่องสนามแล้วครับตอนนี้ครับ วันนี้ขายลีโอเหรอ วันนี้ขายลีโอเหรอ ไม่บอกผม เดี๋ยว เดี๋ยวให้เด็กเปิดก่อน กีฬาตอนนี้เทเสียงแล้วครับ
เรียนเชิญมาเติมพลังด้วยโสมโอทีชีวิตโอเลย
ขอบคุณค่ะ
เอาทางนางเอกหน่อยกับติ๊บหนึ่งมาแรง เออแต่ว่าผู้คอยก็จะกินโสมโอที่อย่างแรง โสมโอที
ขอบคุณค่ะ
ดีเพราะมีสิ่งและแอลกอฮอล์อ่ะอันนี้ก็คือลูกสาวอยู่บ่โดนได้ฉากนี้เพราะวันดังบุญมหอดมาเช็คเศร้านะครับได้จะส่งต่อความสุขกันต่อนะครับก็เสิร์ฟห้องมาอย่างพี่อย่างน้องเนาะเอาไว้สักนิดสักก่อนในสิมาอย่างไม่กับพี่น้องครับส่งมอบความสุขกันบนเวทีกับสาวน้อยเพชรบ้านแพ
ซีเริ่มลังไหลเข้ามาแล้วครับ
สุดยอดหมอลำเกินมาแล้วมาแล้ว
ง
เดี๋ยวพ่อกันครับผมสำหรับ FC อุ๋งอิ๋งนะครับให้น้องพักผ่อนเพิ่งเดินทางจากห้องอัดครับ มาแล้วมาแล้ว
หน้าเวทีเริ่มแล้วครับพี่น้องครับ นะครับหลังจากนี้ ขออนุญาต ลงคลิปด้วยครับ
พี่น้องทุกท่านรอบๆเดินทางมาถึงแล้วสำหรับ
อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับพี่น้องเด้อ3 วัน 299 บาทนะครับ วันนี้พี่เพชรสารัตน์นะครับ คู่กับบอสโจครับเพื่อนพี่จินตนาผู้ลาบครับหมอชิด2ครับพี่น้องครับ299 บาทครับทักไปที่เพจ สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับผม